อุ๊งอิ๊งขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่ามีรายงานว่าบ้านของทักษิณ ก็มีการประชุมกันและตัดสินใจที่จะให้มีการประชุมด่วนเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีและน่าจะเป็นอุ๊งอิ๊งมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับการต่างประเทศก็มีประเด็นหลายเรื่อง นะครับโดยเฉพาะความขัดแย้งของมหาอำนาจและสงครามที่กำลังบานปลาย ยูเครนก็โวยังคงเดินหน้าทะลวงรัสเซียนะครับรอบ 24 ชั่วโมงนะครับรุกคืบได้อีก 3 กิโลเมตร ยูเครนนะครับระบุปฏิบัติการโจมตีตรงข้ามชายแดนครั้งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่สงครามเริ่มต้นสามารถยึดครอง ถิ่นที่พักอาศัยแล้วกว่า 74 แห่งในแคว้นคูสของรัสเซียและยังคงมีความคืบหน้าอย่างต่อเนื่อง รุกคืบอย่างน้อยๆ 3 กิโลเมตรในช่วง 24 ชั่วโมงหลังสุด นะครับในขณะที่เหมือน เสิร์ฟไว้รอศึกใหญ่สหรัฐอเมริกาก็มีการอนุมัติแพ็กเกจ 20,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับขายอาวุธรอบใหม่ให้กับทางอิสราเอล รัฐบาลสหรัฐอเมริกาของประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับอนุมัติขายอาวุธรอบใหม่ให้แก่อิสราเอลมูลค่า 20,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพิกเฉยต่อแรงกดดันจากบรรดานักเคลื่อนไหว ด้านมนุษยธรรมที่เรียกร้องให้หยุดจัดหาอาวุธแก่ประเทศแห่งนี้ที่กำลังทำสงครามในฉนวนกาซาเข่นฆ่าผู้คนจำนวนมหาศาลและสหรัฐอเมริกาก็ยังมีการส่งเรือรบ ไปทำการสนับสนุนและก็กดดันกลุ่มตะวันออกกลางด้วยในขณะที่ซีเรีย ฐานของสหรัฐอเมริกาก็ถูกโจมตีหลายครั้ง นะครับและตอนนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนมากและล่าสุดบาดเจ็บที่บริเวณศีรษะ 8 รายถูกนำส่งโรงพยาบาลในขณะที่โจไบเดนก็เชื่ออิหร่านจะไม่แก้แค้นยิว นะครับหากอิสราเอลฮามาสบรรลุข้อตกลงสงครามกาซา ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกาคาดว่าอิสราเอลจะไม่บริการโจมตีเล่นงาน นะครับ แก้แค้น ลอบสังหารผู้นำฮามาสและฮิชบุลเลาะห์ถ้าสามารถบรรลุข้อตกลงหยุดยิงในฉนวนกาซาและรับประกันการปล่อยตัวประกันนะครับซึ่งก็คงยาก นะครับในขณะที่ได้ทีเยาะเย้ย โจไบเดนนะครับก็ชี้ยูเครน บุกทะลวงรัสเซียทำปูตินนะครับเจอสถานการณ์ที่ยากลำบากแท้จริง ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกาบอกว่าศูนย์การที่ยูเครนส่งทหารบุกทะลวงเข้าไปยังดินแดนของรัสเซียส่งให้ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินต้องเจอกับภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกอย่างแท้จริง พร้อมกับเปิดเผยว่าเจ้าที่สหรัฐอเมริกามีการประสานติดต่อยูเครนตลอดเวลาในเรื่องนี้ในการสนับสนุนทหารยูเครนกว่า 1,000 นายพร้อมกำลังรถถัง ยานเกราะได้บุกเข้าทำการโจมตีพรมแดนรัสเซียในกลางดึกวันที่ 6 สิงหาคมขณะที่เจ้าที่สหรัฐอเมริกาคนหนึ่งให้ข้อมูลว่าเป้าหมายบุกแคว้นคูสครั้งนี้ดูเหมือนจะมีการบีบให้มอสโกสั่งถอนทหารออกจากยูเครนเพื่อให้ใช้ ป้องกันดินแดนของรัสเซียนะครับ ห่างจากการถูกโจมตีระหว่างการให้สัมภาษณ์ที่เมืองออนิวลีนไบเดนบอกว่าเขาได้รับรายงานทุกๆ 4-5 ชั่วโมงเกี่ยวกับปฏิบัติการทางทหารของยูเครนตลอดช่วงเวลา 6 วันที่ผ่านมา เขาบอกว่ามันกำลังทำให้ปูตินเจอกับภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกอย่างแท้จริง ผู้นำสหรัฐอเมริกาเอ่ยถึงปฏิบัติการสายฟ้าแลบของยูเครนซึ่งทำให้กองทัพรัสเซียถึงขั้นตั้งตัวไม่ติด นะครับในขณะที่โฆษกทำเนียบขาวได้ให้สัมภาษณ์กับ สื่อบนเครื่องบิน Air Force One ณ วอชิงตันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการบุกโจมตีในดินแดนของรัสเซียในขณะที่ปูตินชี้ว่าการกระทำของยูเครนครั้งนี้ มีเป้าหมายเพื่อเพิ่มอำนาจการต่อรองก่อนที่จะมีการเจรจาขึ้นและหวังสกัดการรุกคืบของรัสเซียในแนวหน้าด้านเจ้าที่สหรัฐอเมริกาชี้ว่าเป้าหมายจริงๆของประธานาธิบดี โวโรโดมีร์เซเลนสกี้คืออะไรนั้นยังเป็นสิ่งที่ต้องรอดูนะครับ อีกปรากฏการณ์หนึ่งก็เป็นเรื่องของซิงลี่ อีกปรากฏการณ์หนึ่งเป็นเรื่องของซิลลี่ภาพจัดเต็มนะสาวนักกีฬาโอลิมปิกที่เซ็กซี่ที่สุด กับชุดโป๊เท่อวดนวลนะฮะเนื้อ ฟิตเฟิร์มเร้าใจนะครับท่ามกลางดราม่าแซ่บเจ็บทรวง ไม่ใช่แค่บรรดาเกมกีฬาสุดฮอตยอดมหัศจรรย์หรอกนะครับที่ตราตรึงท่านผู้ชมให้หลงไหลกับมหกรรมโอลิมปิก เกมส์ฤดูร้อนปี 2024 ที่กรุงปารีส แต่ยังคงเป็นเรือนร่างของพลังจิต พลังใจของนักกีฬาวัยอันเปี่ยมศักยภาพสุดๆ เพราะแต่ละรายล้วนโดดเด่นน่าอื้อหือนะครับ ศาสตร์พลังฮือฮาให้กับผู้ชมหวั่นไหวตื่นตะลึงกับทักษะความสามารถอันเหลือเชื่อ อันเป็นอะไรที่ปรากฏออกมาพร้อมบอดี้แข็งแกร่งฟิตเปรี้ยนะฮะควรค่าแก่การเพ่งมองฮะนั่นก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ในขณะที่ภาพสุดช็อกฮะสองทารก ยืนงงๆอยู่กลาง ภาพสุดช็อก สองทารกนะครับยืนงงๆอยู่กลางถนน หลังจากกระเด็นจากรถที่พลิกคว่ำออกมา ภาพสื่อต่างประเทศเผยแพร่สุดช็อกสองทารกวัยแบเบาะที่ยังสวมผ้าอ้อมยืนและนั่งงงๆอยู่กลางถนนหลวงสายหนึ่งในเท็กซัส หลังจากถูกเหวี่ยงหลุดออกมาจากรถยนต์ ที่เกิดพลิกคว่ำหลายตลบอย่างไรก็ตามทั้งสองก็ ไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆฮะรอดมาอย่างปาฏิหาริย์ นะครับในขณะที่ช็อกทั้งอินเดีย สถานพยาบาล ยังไม่ปลอดภัยแพทย์สาวถูกข่มขืนแล้วฆ่ากลางโรงพยาบาล คดีข่มขืนแล้วฆ่าอย่างโหดเหี้ยม คดีข่มขืนแล้วฆ่าอย่างโหดเหี้ยมแพทย์สาวรายหนึ่งระหว่าง เข้า กะลากยาว36 ชั่วโมงณโรงพยาบาลรัฐชื่อดังแห่งหนึ่งทางตะวันออกของอินเดียโหมกระพือเสียงขุ่นเคืองแค้นจากประชาชนในวงกว้าง เช่นเดียวกับเจ้าที่ด้านการแพทย์ที่บางส่วนพร้อมใจกันประงานทั่วประเทศ การบริการตามโรงพยาบาลต่างๆทั่วอินเดียต้องประสบกับความวุ่นวายหลังแพทย์พยาบาลเจ้าที่ทางการแพทย์หลายแสนนายทำการ ประงานประท้วงอย่างไม่มีกำหนดต่อคดีสะเทือนขวัญดังกล่าว นะครับ เวลาต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการขยายวงสืบสวนสู่คดี ต้องสงสัยข่มขืนแล้วฆ่าในนั้นก็รวมถึงแพทย์ประจำของโรงพยาบาล เจ้าที่ของโรงพยาบาลและรองผู้อำนวยการโรงพยาบาล ซึ่งเป็นคนแรกที่โทรศัพท์แจ้งกับครอบครัวของเหยื่อจนถึงตอนนี้เราดำเนินการสอบสวนอย่างโปร่งใสที่สุดในเรื่องนี้เราไม่มีอะไรต้องปิดบังตำรวจโกกาตานะครับบอกกับผู้สื่อข่าวท่ามกลางคำกล่าวหายุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้อง ในขณะที่นายกรัฐมนตรีก็ประกาศลาออก สำหรับประเทศญี่ปุ่นนะครับเส้นพิษมรสุมอื้อฉาวทางการเมือง นายกรัฐมนตรีฟูจิโอมิชิดะนะครับแห่งญี่ปุ่นก็ประกาศลาออกจากตำแหน่ง ในเดือนกันยายนยุติการทำหน้าที่ผู้นำประเทศราว3ปีนะครับหลังรัฐบาลเผชิญมรสุมข่าวอื้อฉาวทางการเมืองอย่างต่อเนื่องถือเป็นการเปิดทางให้ผู้นำคนใหม่เข้ามาแก้ไขปัญหาค่าครองชีพพุ่งสูงขึ้น คิชิดะตัดสินใจไม่ลงสมัครเลือกตั้งซ้ำ ในฐานะหัวหน้าพรรคเสรีประชาธิปไตยหรือ LDP ระบุในถ้อยแถลงนะครับว่าผมคงต้องทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้ในฐานะนายกรัฐมนตรี จนกว่าจะสิ้นสุดการดำรงตำแหน่งในเดือนกันยายน นะครับการเมืองไม่สามารถดำเนินการต่อไปได้โดยปราศจากความไว้วางใจจากประชาชน เขากล่าวหลังจากนี้ผมมุ่งเน้นสนับสนุนผู้นำของพรรค LDP นะครับคนใหม่ที่รับเลือกขึ้นมา ในฐานะสมาชิกพรรคธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง นะครับ คิชิดะถอนตัวนำไปสู่การเฟ้นหาผู้นำของพรรคคนใหม่ซึ่งหมายถึงนายกรัฐมนตรีที่เข้ามากุมบังเหียนเศรษฐกิจของญี่ปุ่นที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 4 ของ โลกด้วย นะครับ ซึ่ง คิชิโอะโมริหัวหน้านักยุทธศาสตร์ในกรุงโตเกียวชี้ว่าการจากไปของคิชิดะอาจเป็นสัญญาณว่าญี่ปุ่นจะปรับไปใช้นโยบายทางการเงินแบบตึงตัวมากขึ้น ซึ่งก็เกิดขึ้นอยู่กับตัวผู้นำคนใหม่ด้วย นะครับอีกปรากฏการณ์หนึ่งชาวเน็ตก็จวกยับเลยทีเดียวฮะคลินิกหลอกหนุ่มปัญญาอ่อนนะครับผ่าตัดเสริมนมอ้างสร้างรายได้ ผ่านไลฟ์สด คลินิกเสริมความงามในนครอู่ฮั่นจีนนะครับถูกกล่าวหาว่าหลอกลวงหนุ่มวัย 19 ปี ที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาให้ผ่าตัดเสริมหน้าอกโดยอ้างว่าจะช่วยมีรายได้ประกอบ เป็นกรรม โดยอ้างว่าจะช่วยให้มีรายได้เป็นกอบเป็นกำจากการไลฟ์สดนะครับรายงานระบุว่าเด็กชายวัย 19 ปีมารดาบอกว่ามีการพัฒนาทางจิตพอๆกับเด็กอายุ 5 ขวบ ได้ยื่นใบสมัครกับคลินิกเสริมความงามแห่งหนึ่ง ซึ่งเสนอเงินเดือนอยู่ที่ 3,000 หยวน นะครับอย่างไรก็ตามจากการสอบสวน สอบถามตำแหน่งสำหรับผู้ชายปรากฏว่าคลินิกบอกให้หนุ่มคนนี้ผ่าตัดเสริมหน้าอก ก่อนแล้วค่อยมาเริ่มงานหลังจากที่แผลหายดีนะครับหญิงแซ่หลู่ซึ่งเป็นมารดาของผู้เสียหายได้นำแชทข้อความระหว่าง ลูกชายกับคลินิกมาเปิดเผยให้สื่อมวลชนดูซึ่งเห็นว่าพนักงานคนนี้พยายามโน้มน้าวเด็กหนุ่มว่าผ่าตัดเสริมหน้าอก สำหรับผู้ชายเป็นเรื่องธรรมดาและยังเป็นนิยมในหมู่ live streamer ด้วยนะครับตามรายงานบอกว่าเด็กชายคนนี้ถูกกู้ยืมเงินมา 30,000 หยวนโดยที่แม่ไม่รู้เรื่อง จากนั้นก็กู้อีก 7,000 หยวนเพื่อเอามาผ่าตัดซึ่งสุดท้ายแล้วทำให้ชีวิตของเขานั้นก็ พังพินาศ นะครับเหตุการณ์ที่สื่อนอกก็เกาะติดตามเรื่องราวของเศรษฐาทวีสินถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้ออกจากตำแหน่งเชื่อการเมืองจะวุ่นวายชี้อุ๊งอิ๊งมีชื่อเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนต่อไป สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าศาลรัฐธรรมนูญออกคำพิพากษา 5-4 สั่งให้เศรษฐาทวีสินออกจากตำแหน่งฐานขัดต่อรัฐธรรมนูญด้านจริยธรรม มีการเจรจาทางการเมืองเกิดขึ้นหลังแพทองธารชินวัตรลูกสาวคนเล็กของอดีตนายกทักษิณชินวัตร นะครับโปรมีชื่อเป็นตัวเต็งแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนต่อไป ด้านอดีต นายกเศรษฐายืนยันยอมรับคำตัดสินนะครับวิเคราะห์อาจจะเกิดความวุ่นวายมากขึ้นในทางการเมือง บวกก่อนหน้าพรรคก้าวไกลซึ่งเป็นพรรคที่ชนะการเลือกตั้งสูงสุดถูกสั่งยุบ CNN ของสหรัฐอเมริการายงานว่าศาลรัฐธรรมนูญมีคำพิพากษา ให้เศรษฐาทวีสินนะครับจากพรรคเพื่อไทยถูกถอดออกจากตำแหน่ง หลังพบว่าละเมิดกฎหมายรัฐธรรมนูญด้านจริยธรรมด้วยการแต่งตั้งอดีตทนายตระกูลทักษิณนะครับพิชิตชื่นบานที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตคอร์รัปชันของทักษิณและนำเงินนะครับจำนวน2ล้านบาทไปให้กับศาลเป็นสินบน เป็นหนึ่งในรัฐมนตรีนะครับของเศรษฐาทวีสินสื่อไทยรายงานว่าคำพิพากษา 5-4 ของเศรษฐาถูกถอดถอนเนื่องจากเหตุขาดคุณสมบัติในความซื่อสัตย์เป็นที่ประจักษ์ ในเชิงปรากฏการณ์สงครามที่กำลังบานปลายในตอนนี้ต้องยอมรับนะครับว่าสงครามในยูเครนรัสเซียกำลังซัดกันอย่างต่อเนื่อง นะครับตอนนี้ยูเครนพยายามบุกเข้าไปในพื้นที่ของรัสเซีย นะครับได้ประมาณ10กิโลเมตรและบอกว่าลุกคืบมาอีก3กิโลเมตรสหรัฐอเมริกาก็ยอมรับนะครับบอกว่าได้รับการรายงานอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะประธานาธิบดีโจไบเดน ทุกๆ 4-5 ชั่วโมงก็รับรายงานอย่างต่อเนื่องว่ายูเครน ได้ทำการลุกคืบยูเครนนะครับลุกคืบเข้าไปในพื้นที่ของทางฝั่งรัสเซียทางรัสเซียก็ยืนยันว่าการกระทำดังกล่าวนะครับเพื่อต้องการต่อรองเพื่อเจรจาหยุดยิง เพื่อคืนพื้นที่และหยุดเข้าสู่การเจรจาแต่อย่างไรก็ตามสงครามยังคงดำเนินต่อไปอย่างต่อเนื่อง เรื่องของญี่ปุ่น นะครับคิจิโอะคิชิดะนายกรัฐมนตรีก็ประกาศลาออก นะครับสื่อตะวันตกนะครับโดยเฉพาะ CNN ก็มีการประเมินว่า แพทองธารนะฮะลูกของทักษิณชินวัตรก็มีแคนดิเดตตัวเต็งเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป นะครับทาง สื่อฟราน24รายงานว่าผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าทักษิณชินวัตรนะครับน่าจะกุมบังเหียนในรัฐบาลต่อไป และหากว่าแพทองธารลูกสาวคนเล็กได้ถูกเสนอชื่อขึ้นโหวตรับรองในสภานะครับให้เป็นผู้นำคนใหม่ก็เท่ากับว่า แพทองธารคือ ชินวัตรคนสุดท้ายซึ่งตระกูลยังคงมีสามีของน้องสาวคือนายสมชายวงศ์สวัสดิ์ขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 26 นะครับสื่อตะวันตกก็จับตามองฮะว่าน่าจะเป็นอุ๊งอิ๊งขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่ามีรายงานว่าบ้านของทักษิณ ก็มีการประชุมกันและตัดสินใจที่จะให้มีการประชุมด่วนเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีและน่าจะเป็นอุ๊งอิ๊งมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูลทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินักรา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่10ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมือง ด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงามพระราชบิดา ขอรัชกาลที่10ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน